เธอ เป็นไร เฮ้ย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะครับนัดก็มาเปิดที่แปลกตามากๆเลย เพราะว่าเราอยู่ที่สนามบิน <laughs> ก็นัดเนี่ยเพิ่งกลับมาจากไปเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยตอนนี้ประเทศไทยคือครื้นมากเลยเนาะทุกคนเห็นไหมว่านัดทำไมนัดวิ่งเร็วจังเห็นไหมในสนามบินนัดวิ่งเร็วจังว่าไหมแต่ทุกคนคิดว่านัดทำอะไรอยู่นัดนั่งรถเข็นหรือเปล่า <laughs> เปล่าเลยเราไปเที่ยวมานะครับทริปไปเที่ยวเนี่ยมันก็ต้องมีการเดินทางมีการเดินเยอะๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดินจ้านัดนี่นัดใช้เป็น Airwheel SE3S นะครับผมเป็นกระเป๋าเดินทางไฟฟ้าที่ Blackpink ใช้นะครับและเราสามารถขับขี่ได้อย่างสนุกสุดๆไปเลยซึ่งความเร็วของเขานะพูดตรงๆนะตอนแรกคิดว่าโอ้ยเป็นกระเป๋าเดินทางที่มาขี่ได้คงจะช้าน่าดูแต่ที่ไหนได้มันเร็วถึง13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันเร็วเลยนะพูดจริงๆเนี่ยโอ้โหมันเร็วเลยนะเร็วเลยแหละ ทุกคนคือนัทรู้สึกว่านัทเนี่ยมีกระเป๋าที่มันเป็นเหมือนของโดเรมอนเลยอ่ะคือมันสามารถไม่ใช่เป็นแค่กระเป๋าเดินทางนะครับนี่มันเป็นกระเป๋าเดินทางจริงๆนะเห็นไหมนี่เป็นกระเป๋าเดินทางจริงๆนะครับแต่เราเนี่ยสามารถที่จะขับขี่มันเหมือนสกูตเตอร์ไฟฟ้าได้อีกหนึ่งอย่างเลยอ่ะไปหน้าได้ใช่ไหมครับแล้วก็มีเกียร์ถอยหลังด้วยนี่เห็นไหมไม่ได้ว่าหนักมากขนาดนั้นเนาะนี่เห็นไหมครับแล้วก็ยกสามารถโหลด สามารถที่จะ <laughs> โหลดขึ้นเครื่องก็ได้หรือไม่ก็ถือ carry on ขึ้นเครื่องได้นะครับผมนี่ครับทุกคนมันเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหมคือมันจะมีแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้นะคือ power bank เราสามารถถอดออกได้นะครับผมโดยที่เราก็ปิดนี่เห็นไหมทุกคนมันจะเป็นสวิตช์แบบนี้ก่อนปิดไปหนึ่งครั้งปุ๊บเราก็ถอดเจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้ออกนะครับนี่ถอดออกได้เลยเจ้ากระเป๋าก็จะกลายเป็นแค่กระเป๋าเดินทางธรรมดาปกติสามารถโหลดได้ตามปกติเลยครับผมทุกคนถ้าหากยังไงนะครับใครสนใจอยากจะเท่ๆอยากจะได้ขี่อวดคนทั้งสนามบินแบบนั้นอย่างนี้นะครับก็เข้าไปติดต่อซื้อได้เลยครับที่ MONO WHEEL นะครับผมหรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ ตอนที่นัดไปเที่ยวนะทุกคนนัดก็ได้ไล่อ่านคอมเมนต์นะครับจากในช่องของเรานี่แหละเนาะว่ามีใครอยากเห็นเราทำอะไรบ้างนะครับซึ่งนัดก็ได้ไปเจอมาหลายคอมเมนต์แบบโดนใจมากๆอยากทำตามมากๆนะครับและนัดก็เลยคิดว่าวันนี้แหละครับเหมาะสมสุดๆเลยที่นัดเนี่ยจะมีแผนมาแกล้งพี่บอสอีกแล้วนี่คอมเมนต์นี้นะครับบอกให้นัดเนี่ยทำกับข้าวนะครับผมแต่ทุกคนก็น่าจะรู้นะทำกับข้าวไม่เป็นและแถมไม่อร่อยด้วยแต่นัดก็จะฝืนทำให้ได้ <laughs> เพราะตามคำเรียกร้องนะครับผมเดี๋ยวนัทจะทำกับข้าวแล้วก็เอาไปให้พี่บอสกินแต่เราคงไม่ง่ายขนาดนั้นเดี๋ยวนัทจะแกล้งหัวแตกในครัวดีไหม คือนะจะแกล้งให้เราทำอาหารแบบเราตั้งใจทำมากใช่ไหมครับแล้วเราก็เผลอทำจานตกแตกนู่นนี่นั่นกระเด็นใส่หัวกระเด็นใส่หน้าจนหน้าเลือดออกไปหมดก็เดี๋ยวไปดูกันครับแต่ตอนนี้โทรหาพี่บอสก่อน ฮัลโหลเขาถึงแล้วนะ อ้าว เธอรอแล้วเหรอ เหรออยู่ประตูไหน มารอแล้วเหรอ ไหนมาหอมกันเร็ว หน้าฟ้าเป็นอวตารเลยนุ่น
เป็นไงบ้างสนุกไหมอ่ะ
ฮะ
สนุกไหม
สนุกมากชอบมากเดี๋ยวไปอีก
ไปอีกเหรอ
ใช่
เอาทิ้งเขาอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยนะ
อ้าวก็เขาไปทำงานด้วยก็เขาไปทำงานด้วยอ่ะ
พาเขาไปด้วยอ่ะ ไม่ได้เจอกันนานแบบนี้
ทำไม
รีบกลับบ้านเถอะ มีของขวัญให้อยู่
เวอร์
แล้ว
งั้นรีบกลับเลย <laughs> ของขวัญอะไรเจอโดนแกล้งแน่นอน
1 hour later.
กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนดึกมากมากๆแล้วนัดกะว่าจะไปตลาดซื้อผักซื้ออะไรมาเนาะแต่ว่ามันปิดหมดแล้วนะครับนัดก็เลยได้เป็นของที่นี่แทนแทน <laughs> ดึกแบบนี้เนี่ยคงไม่มีที่ไหนเปิดแล้วก็เลยต้องพึ่งเป็นเมนูใน เซเว่นเนาะนัดจะทำเป็นเมนูที่ง่ายนะครับง่ายมากๆเลยด้วยพี่บอสชอบมากมากๆเลยนะครับผมให้ดูวัตถุดิบของเราก่อนนะทุกคน แน่ มาม่านี่เองง่ายๆแต่ว่าของเครื่องเคียงเนี่ยมีเยอะมากๆเลยเพราะว่าถ้ามาม่าธรรมดาเนี่ยพี่บอสไม่กินอีกนะดูดิเป็นคนที่เรื่องมากขนาดไหนถึงแม้แต่จะกินมาม่าง่ายๆนะแต่นี่ปูอัดต้องมี ชีสต้องมา ไส้กรอกก็ต้องมีแล้วอะไรอีกนมไอ้หลายคนคงสงสัยเอ้าทำไมมาม่าใส่นมคือพี่บอสอ่ะเขาชอบกินอะไรที่มันมีความแบบชีสซี่มีความนมมีความอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งมันกินแล้วมันนัวๆทุกคนเดี๋ยวเรานะทุกคนที่บอกว่าจะแกล้งแบบว่าเอาเลือดมาเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าเหมือนนัดเนี่ยจะตั้งใจทำกับข้าวให้พี่บอสกินเนาะแต่ว่าเอ๊ะนัดเกิดสะดุดล้มจนถ้วยชามเนี่ยมันกระเด็นมั่วไปหมดแล้วมาโดนหน้าโดนหัวเราเดี๋ยวทุกคนน่าจะเห็นคนแบบช็อกแน่ๆ <laughs> แต่ตอนนี้ ให้เรียบร้อยนะครับนัดสั่งมานัดซื้อมาเป็นนี่ด้วยนะ ไส้กรอกแบบชีสนะครับผมซึ่งพี่บอสเนี่ยคือเป็นคนชอบกินชีสมากทุกอย่างเนี่ยคือต้องเอาชีสมาตลอดเลยนะไส้กรอกก็ต้องชีส นี่ชีสแบบชีสที่เป็นแผ่นๆนี้ก็ต้องเอามาด้วย พอแล้ว ขี้เกียจทำนัทจะเป็นคนที่ทำอาหารไม่เก่งนะครับทุกคนก็เลยต้องแบบใช้อะไรที่มันแบบสำเร็จรูปมาหมดเลยนัทแค่มีหน้าที่เอาไปลงใน หม้อแล้วก็เสร็จจบมาเดี๋ยวเริ่มใส่ กันเลย อ่ะไข่ ไข่เราไว้ใส่ทีหลัง ทุกคนรู้ไหมปกติเนี่ยนัทแทบจะไม่เข้าครัวเด็ดขาดเลยนะครับถ้าไม่ได้แบบเป็นโอกาสพิเศษแบบนี้เนาะก็แบบนานๆทีนัทแบบหายไปนานหลายวันอย่างเงี้ยกลับมาทีก็อยากเอาใจบ้างจะได้แบบเห็นว่าเรา เอาใจเก่งอะไรอย่างนี้แต่ปกตินัทไม่ได้เข้าจริงๆนะ นัททำอาหารไปที่ไหนทุกคนก็น่าจะพอดูออก <laughs> หั่นยังหั่นไม่สวยเลย สักวันหนึ่งเถอะเดี๋ยวนัทเนี่ยจะกลายเป็นเชฟให้ดูเห็นนัททำแบบนี้แหละ MasterChef ซีซั่น7รอ
A few moments later.
เธอเขาใกล้เสร็จแล้วเนี่ย
เขาหิวแล้วอ่ะที่ทำมากิน
เล่นแต่เกมเลยนะเขากลับมาก็เล่นแต่เกม โอ้ย
เอามาให้เขากินตรงนี้เลย
โอ้ยโอเคเดี๋ยวเขาบอกแล้วกันนะ เสร็จแล้วครับผมนัทจะให้ดูหน้าตาว่าเฮ้ยนัททำมาได้ขนาดนี้ได้ยังไง ยังกับแบบไม่ใช่นัทเลยอ่ะไม่คิดเลยว่าตัวเองเนี่ยจะมีฝีมือขนาดนี้แต่ นี่ หอมมากแต่ว่าจานเนี้ยนัทจะเอาไปแอบนะครับทุกคนเพราะว่าเรามีแผนจะให้พี่บอสเนี่ย สงสารนัทให้ถึงที่สุดก่อน ไปทุบจานมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่หกแค่นี้ พี่บอสน่าจะไม่ช็อกไม่อะไรเนาะนัดมี item เด็ดที่นัดเตรียมไว้นะครับ นี่ อันนี้เป็นเลือดปลอมนะครับ อันนี้จะเป็นอันที่โดนหน้าอย่างนี้เลยกันเนาะ มันค้าง เสียโฉมแล้วโดนหน้าแล้วกัน มองไม่เห็นเลย โอ๊ย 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 โอ๊ย
เธอ เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย
อ๋อ
เป็นอะไร ตัว
อ๋อ
ええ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 。
อันนี้เป็นเลือดปลอมนะครับ
อันนี้เป็นเลือดปลอมนะครับ
เป็นอะไร เฮ้ย
เอาเดิน
บอกแล้วไม่ต้องทำ ไปหาหมอไปหาหมอ ไปหาหมอ ตัว ลุกขึ้นลุกขึ้น ตัวบอกไม่ต้องทำ
เจ็บไหม
ไม่ต้องทำตัว บอกไม่ต้องทำ โอ้น่าสงสารนะ ทำไมแผลหายไวจัง ทำไมแผล
เรารู้ได้ไงเอาดีๆ
หายไวจังเลยอ่ะ ไหน
แผลมันเล็กมันมองไม่เห็น
ขอดูแผลใกล้ๆหน่อย
นี่อ่ะมีแผลจริงๆแผลมันเล็ก
อันนี้คืออะไร อ๋อ เอาคือ
เยอะอีบ้า
น้ำยาต่อผมเหรอ
เธอ
มันคือยาต่อผมหรือว่าอะไร
อ๋อมันเดี๋ยวก็ไม่เห็นหรอกอ๋อเธอเหนียวมันอ๋อเดี๋ยวเถอะ
เอาไปเลย อุ้ยเลือดไหลเต็มพื้นเลยอ่ะโอ้ย
เธอ
น่าสงสารอ่ะ
แรงนะเดี๋ยว
จะให้ช็อกอะไรขนาดนั้นหรอ
ก็ใช่ดิโอ้โหเธอแดงหมดเลยเนี่ย
อ๋อ เอาจริงว่ะตอนแรกคือตกใจอ่ะครับเดินเข้าไปเจอเลือด
แล้วทำไมถึงรู้อ่ะ
โอ้โห ตั้งซะขนาดนั้นไม่รู้ได้ไง
จริงเหรอ
อะไร
นี่ไง
ยังไม่จบอีกเหรอ โอ้โห
เห็นไหม
ลูกหมาตกน้ำลูกหมาตกน้ำ
นี่ ไม่ต้องเลย เดี๋ยวนะงงมากจะแกล้งคนอื่นเองโดนเองเนี่ยดูเหอะนะ
โอ้ ไม่มีแต่เลือดแต่ไม่มีรอยอ่ะ
รอขาดลอยเหรอ
เออไม่มีรอยมีแต่เลือดก็งงว่าอะไรวะแต่พอไปมองแบบมองไปมองมาเอ้าเหมือนแบบเห็นหลอดอะไรมันสีคล้ายๆกัน อ๋อ เฮ้ยหมดขึ้นหมดแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวทิ้งไว้นานแล้วเหรอ
ตั้งนาน ก็ใช่ก็เสร็จตั้งนานแล้วอ่ะกินเลยกินโชว์มาจับมือเลย
อ๋อ
กินโชว์
กินโชว์เลยเหรอเขาเสียไหมเนี่ย
แล้ว ไม่เสียอร่อยอันนี้อร่อยเลยนี่ของดี
อืม
ไส้กรอก
เอาไปเก็บเถอะ
ไส้กรอกหยุดเวอร์
อร่อยอร่อยเดี๋ยว
ดูหน้าตาด้วยสวยมากนี่
เราให้เดี๋ยวเขาก็กิน
หน้าตาสวยมาก
ขอบคุณนะ เออไปแล้ว
โอ้ยเซ็ง